เมื่อกี้ไลฟ์สดทาง Facebook นะคะ เป็น Facebook ส่วนตัว เหลือแบตเตอรี่อยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยมาไลฟ์สดใน YouTube นะคะ อันนี้ก็มาบอกเล่า เก้าสิบ กันในเรื่องของต้นอินทผลัมนะคะ ที่มัน อ่า โดนด้วงนะคะ โดนแมลง โดนอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ใบกลนไปเลยนะคะ เนี่ยใบร่วงไปเลย มัน มันกินแล้วมันชอนชัยยาว ซ่อมยากนะคะ อันเนี้ย แต่ว่ามันยังดีว่าเนี่ยนี่เป็นหน่อนะคะ ต้นแม่มันจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้คือเราเอาหน่อมาปลูกนะคะ ล้มต้นแม่ไปเลย แล้วเอาต้นหน่อมาปลูกแทนนะคะ ลงหน่อแทนนะคะ อ่า ลงหน่อแทนเก็บไปเลย นะคะ บูรณะ บูรณะออกไปเลย นะคะ หน่อนะคะ เราปลูกนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นะคะ เรามาปลูกหน่อกันนะคะ ก็มาดูว่ามันจะแทงจันทร์เมื่อไหร่นะคะ แต่คิดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คงจะแทง อันนี้เดือนตุลาแล้ว พฤศจิกาธันวา แล้วมกรา แทงมกรานี่ถือว่า Amazing มากเลยนะคะ ถ้าปลูกลงไปแล้วเนี่ย รากมันเดินแล้วมันแทงจันเลยนี่มัน Amazing มากเลย แต่ก็ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาอัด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  นะคะ อัดลงไปนะคะ สูตร ยี่สิบ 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 อัดให้เต็มที่นะคะ เร่งตาดอกเต็มที่ เพราะต้นมันใหญ่นะ พละกำลังมันเยอะให้รากมันเดินได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ ปล่อยเลยนะคะ ให้มันทันนะคะเนี่ย ก็ผสมง่ายแล้ว เอาหน่อปลูกหน่อปลูกยำกันไปยำกันมาอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะได้ต้องเลี้ยงไก่นะคะ สรุปแล้วต้องเลี้ยงไก่ อินทผลัมไม่เหลือไก่ยังเหลือ ไก่เหลือแน่นอน แต่คิดดูนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะโดนด้วงกินกลนไปแล้วนะคะ แต่หน่อของมันเห็นไหมคะ ขุดปุ๊บเอาหน่อมาปลูกแทนอย่างนี้ได้เลยนะคะ ไม่เสียนะคะ ไม่เสียอินทผลัมไม่มีทางเสีย นะคะ แล้วก็ผลของมันแปรรูปได้ง่าย ผลก็กินอร่อยนะคะ ไอ้สิขุดเลือกแท้ สิขุดที่หยังเลือกแท้ หากเกามันน่ะติ ต้องเอายามาเนี่ยต้องเอายามาลาดนะไม่พี่เดชเด้อ มือหลังเอายาด้วงอ่ะลาดลงไปเลย ยาดูดซึมอ่ะโปวาโดอ่ะลาดลงไปเลย โปวาโดลาดลงไปเบิดเลย มันดูดซึมอยู่ในต้นมันอ่ะ ใส่ยาด้วงกันด้วงลงไปเลย อย่างน้อยว่าประกันสามเดือนนะคะ กันสามเดือน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอายามา เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอายามาลาด ลาดลงกกลงต้นเลย มีน้ำกินกันไหมเนี่ย ติดฟันนะคะ เราต้องใช้ไม้จิ้มฟัน เหล็กจิ้มฟัน มี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ